อ่ะ
ครับ
อ่ะถึงขั้นต้องมาโพสต์ชี้แจงเลยหน่องขาเรื่อง
มันต้องต้องมาเคลียร์ใหม่อีกรอบมันคืออะไรยังไงฮะ
ครับผม จากครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าหลังจากที่ผมผมได้สัมไปใช่ป่ะครับ
ใช่
คือผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าด้วยความที่อ่ะพอพอสัมเสร็จปุ๊บแล้วมันเหมือนกับมีมี feedback มา ผมก็เห็นว่าเฮ้ยเหมือนกับมันไม่ค่อยโอเค
จากใครคะ
ก็จาก หลาย ๆ ฝั่งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อ่ะทำยังไงดี เหมือนกับ มันก็ต้องต้องแก้ไขในสิ่งที่เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ผมพูดพูดไปวันนั้นน่ะคือผมไม่ได้มีว่าจะปิดบังหรืออะไรเลย เพราะผมก็บอกไปแล้วว่าโอเคผมผมผมจีบเขานะ ผมคุยกับเขาอยู่จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือทำเพื่อชาวเน็ตแต่แพรวาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
โอ้โห คือ คือผมได้อ่านเหมือนกันนะ แล้วผมก็เหมือนกับ มันไม่มีเรื่องอะไรอย่างนั้นนะ คือไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับ
อย่างตอนแรกชาวเน็ตเขาก็บอกว่าแบบดูไม่ชัดเจนตอบมันไม่ดีอะไร
ครับ
สถานะตู้เพลง
เงี้ยใช่ไหม
ใช่
เคลื่อนที่อะไรเงี้ย
ด้วยความเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยอ่ะลงให้ให้ดูว่าอ่ะมันชัดเจนเลยนะ
เออมันทำให้เราไม่สบายใจเหรอ
ครับผม จริง ๆ ไม่ไม่ได้ไม่สบายใจครับ ก็คือแค่ว่าเหมือนกับ คนอาจจะมองว่าผมปิดหรือเปล่าเข้าใจผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ผมก็แค่ ผมก็แค่อ่ะให้ให้ให้เหมือนกับให้ให้รู้เหมือนกับให้ทุกคนรู้แหละว่าว่าผม ชัดเจนนะ
อ่ะวันนั้นเป็นตู้เพลงวันนี้เป็นแฟนหรือยังคะ
เอิ่ม คือจริงๆอ่ะที่วัน
อ่ะว่ามาค่ะ
วันนั้น
ยังไงใช่ไหม
คือคือวันนั้นน่ะ ด้วยความที่ตอนที่ไปสัมอ่ะมันคือวันที่เอ่อสิบสามใช่ป่ะ
ใช่
แล้วถามผมว่าเป็นแฟนหรือยังใช่ป่ะ ผมก็ต้องตอบไปความไปตามความจริงว่ายังไม่ได้เป็น เพราะว่า ด้วยความที่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย มันคือวันเกิดเขา
อ่า
แล้วไปขอเขาเป็นแฟนวันเกิดเหรอ
เออ
โอ้ ขนขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลย ใช่ผมก็คิดเอาไว้อย่างนั้นแหละ ใช่ก็คือก็คือเหมือนกับมีมีการคุยคือด้วยความที่วันนั้นวันที่สิบสามเนี่ยอาจจะถามว่าเป็นไหมคือด้วยความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะใช่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยอะไรกันอย่างนั้นใช่
อ่า
แต่วันที่สิบเจ็ดคุยกันแล้ว
เจ็ดคือไปคุยคุยกันแล้ว
อะไรนะฮะ
วันที่สิบเจ็ดคุยกันแล้ว
คุยกันแล้วคุยกันแล้วครับ
ก็คือเป็นแฟนกัน
ยอดเป็นแฟน
ครับผม
คือเราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วข่าวมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหม
อ๋อไม่คือจริงๆไม่มีเลยคือผมคิดเอาไว้อยู่แล้วแหละว่า คือด้วยความที่วันนั้นผมลงรูปอะลงรูปวันที่สิบสามใช่ป่ะ
อ่า
คือผมตั้งตั้งเหมือนกับตั้งใจเอาไว้ว่าจะลงวันที่สิบเจ็ด
เออ
มีรูปมีแคปชั่นอะไรครบเรียบร้อยหมดแล้ว พังหมดเลย
อ่า
ใช่ก็คือก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
อ่ะพอเป็นแฟนแล้วต้องดูแลเขาดีขึ้นไหม
ก็ก็ดูแลตามที่ เท่าที่ผมทำได้แหละ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะ
อยากรู้ moment วันที่สิบเจ็ดขอเขายังไง
มันมันเป็นยังไง
โอ้โห ขนาดนั้นแล้วเหรอ
พอพอที่เล่าได้พอสังเขป
ขนาดนั้นแล้วเหรอ
อยากเห็นความน่ารักของคู่เราไงแบบว่าดูแบบฮาๆ
ครับ พอดีว่าพอดีว่ารถรถติดไฟแดงครับ
ยังไงแล้วยังไงต่อ
อ่าเอา เอาดีๆนะพูดดีๆนะ
จบได้แล้วมั้งครับ จบได้แล้วมั้งครับ
<laughs> อย่าเล่นมากไปนะ
ครับ ก็ประมาณอย่างนั้นแหละครับ
อ่า
ก็มีการพูดคุยกัน
อืม
มีการตกลงอะไรยังไงกันบ้าง
ยังไม่จบเหรอครับเนี่ย ฮะ
อะไรอย่าง
เขินคือผมก็เขินเขาก็เขินคือด้วยความที่ อาจจะเหมือนกับคุยกันมานานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเพราะว่าด้วยความที่หลังจากโควิดเปิดมาปุ๊บเขาก็ทำงานผมก็ทำงานอย่างเงี้ย
เออ อืม
เลยเลยไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเยอะ
แสดงว่าทุกวันนี้พี่ๆก็เขียนได้ว่าแพรวาแฟนหน่องได้แล้วใช่ไหม
เรียนเชิญครับ
อ่าได้บอกที่บ้านก่อนไหมคะว่าเออเราจะเป็นสถานีนะนี้กันแล้วนะ
ครับผม คือเนี่ยอย่าง อย่างที่ผมเคยเคยพูดเอาไว้ทุกครั้งว่าผมกับที่บ้านเนี่ยเรื่องนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน
อา
ใช่คือจะไม่บอกนะเฮ้ยว่าอย่างนี้อย่างง้นอย่างนี้นะ
แม่รู้พร้อมสื่อ
ฮะ
แม่รู้พร้อมสื่อ
แม่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วแหละใช
อา
่
แต่มันไม่เซอร์ไพรส์คุณแม่ใช่ไหมว่าอ๋อคุณแม่แบบ
อ้าวลูกมีแฟนแล้ว
เอ้า
อ๋อคือแม่เขาเอาจริงแค่แค่
พาไปทาน
ลูกอะไรนะ
พาไปทานข้าวก็รู้แล้ว
แค่ลูกแค่ลูกมีคนคุยอ่ะอันนั้นมันถือว่า ในความคิดแม่คือ
เออ
เด็กคนนี้มีแฟนแล้วนะลูกคนนี้
ใช่แล้วแหละ
อา
มีแฟนแล้วก็มันคือเป็นอย่างเงี้ยของของของผู้ใหญ่แหละแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยแม่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันยังไง
อา อืม
แล้วความคาดหวังคุณแม่จะเยอะมากไปกว่านี้ไหมฮะ
บ้าง มากไปกว่านี้
แบบมันจะมีโอกาสขยับ้ไปเยอะกว่านี้ไหมฮะ
โอ อ๋อโหณตอนนี้คือเพิ่งเริ่มเองแม่เขาก็คงยังยังไม่ได้อะไรตัวผมเองด้วยก็คือก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ
แต่ละเขาทำให้เราเหล็กเอ้ยเด็กลงไหมแบบเขาเออ
เออเลย
สดสดใสไหม
สดใส
ครับเด็ก
ผมก็สดใสของผมอยู่แล้วนะฮะ ครับ
คบเด็กแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
คบเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
เคยลองไหมล่ะฮะ
อย่ามาขิงเนี่ย
ครับผม ก็ ก็เอาจริงๆก็ก็ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่ที่ในยุคที่เรา ไม่ไม่ได้เจอพูดถึงเรื่องเพลงอะไรพวกนี้ด้วยเขาก็ฟังเพลงไปอีกอีกแนวนึงอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็ชอบร้องเพลงมากขึ้นนี่เหรอ
ผมเหรอผมก็ไม่ได้ร้องเพลงอะไรเยอะแยะครับมันมันรวมรวมรวมถึงเรื่องแบบร้านอาหารด้วยอะไรพวกนี้ครับ
จริงๆมันทำให้หน่องต้องทำตัวเด็กลงไหมคะ
ทุกๆเรื่องเลย อ๋อผมก็เป็นของผมอะครับคือไม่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 ได้เด็กลงมันคือต้องเป็นยังไงครับ
แบว
อะแบลอะไรเงี้ย
ต้องมีมุมกุ๊กกิ๊กหวานแหววอย่างเงี้ย
ต้องมีกุ๊กกิ๊ก แอ๊บแบลอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเหรอฮะก็ก็อาจจะมีบ้างแหละอาจจะมีมุมอย่างนั้นบ้างก็ก็เหมือนกับก็คุยกันในวัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างไลฟ์สไตล์ต่อไปนี้เวลาไปเจอเพื่อน ๆ แก๊งเพื่อน ๆ เขา อะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวเตรียมตั้งรับขนาดไหนนะ?
อ๋อผมไม่เจอผมผมก็มี ร รู้จักบ้างอยู่แล้วแหละพวกแพทพวกเบลอะไรพวกนี้ก็มีรู้จักบ้างอยู่แล้ว
อืม อา
จริงๆมีคนแซวไหมคะว่าหน่องคบเด็กอะไรเงี้ยคนแซวเยอะไหมคะ
อ๋อ ไม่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 ค่อยเห็นนะครับ เชิญจ้ะเชิญ
วันใหม่โอเคไหมฮะ
วันใหม่เจอคือเอาจริงเวลาวันใหม่จะไปเจอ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 น้องเนี่ย
อ่า
เหมือนกับเป็นเพื่อนเล่นกัน
ตัวสูงเท่ากัน
ใช่ ใช่ น้องจะสูงเท่าเท่าวันใหม่แล้ว ไม่ใช่วันใหม่จะวันใหม่สูงเท่าน้องแล้ว
มันจะถึงน้อง ๆ สิ เออ
ครับ
อยากฟังหน่องเรียกแฟน
อา โอเคนะ
โอเคครับทุกอย่างโอเคครับผม
ไม่สรุปขอสรุปสถานะชัดๆหน่อยค่ะ
อ้าว ยัง ยังไม่ใช่
เมื่อกี้มันออกมาจากปากพี่ไง
ครับผม
อยากฟังให้อยากฟังหน่องเรียกว่าเป็นแฟน
อ๋อ จาก จากปากผมเหรอฮะ
อา
อ่า
อ่า
โอเคก็ครับผม ก็
ดูเหมือนเธอเขินจริงนะหน่องเนี่ย
อันนี้เราเขินแล้วใช่ไหม
ฮะ แสดงฮะ
แดดอ่อนเนาะไฟมันแรงนะ
ครับผมเออรอแล้วเนี่ยเอาเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ